เนื่องจากผมไม่ได้อัดคลิปแบบต่อเนื่องกันทำให้มันอาจจะดูไม่ค่อยประติดประต่อเรื่องราวเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าก่อนถึงตอนนี้เราขอเท้าความก่อนละกันว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้โดนอาจารย์ลักพาตัวมาเพื่อเป็นเครื่องสังเวยให้กับเทพหรืออะไรสักอย่างที่จะมาทำลายล้างโรงเรียน แต่อันนี้ขอเท้าความสั้นๆก่อน ถ้าใครอยากที่จะไปดูเนื้อเรื่องแบบเต็มๆแบบจริงจังจริงจังหน่อยก็ไปดูที่ช่องคุณซาเชสได้ก็เดี๋ยวแปะไว้ที่หน้าจอตอนนี้เลย คือแหละก็ไปติดตามกันได้ไปดู story นะ แล้วก็จะมีซีซั่น2แล้วก็ไปฝากติดตามด้วย
นี่มัน
ตาสึกลืมเตรียมซื้อมา
นี่พวกอะ นี่พวกอาจารย์จะทำอะไรกันอะ อืม อะ
มาเกะ
ไม่ถึงมันออกมาแล้ว
ถูกคันปะวะถูกแหละ โอเคผิดคัน เอาไม่เป็นไร
ชิป
ชิบหายแล้วผิดหาย
ทีนี้ก็เราจะพร้อมแล้ว
อะไรนะ
ท่าน วิลเลจทุกอย่างพร้อมแล้วท่านลงมาได้เลย
<laughs> ทำร้ายผมผมไม่ว่าทำไมต้องทำร้ายนักเรียนคนอื่นด้วย เข้าใจ
ก็เพราะว่ามันจำเป็นไงล่ะเด็กน้อย แค่นี้เธอก็ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ
แกเป็นใคร
ไม่จำเป็นต้องรู้หรอกนะ
น่าสนุก
เธอเองสินะ แหม น่ารักน่าชังจริงๆเลย
แก มาทำอะไร แกใช่ไหมที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้
ใช่แล้วล่ะ ฉันเองล่ะ
แก แก ฉันขอสาปแช่งแก ทุกอย่างที่แกได้ไปในวันนี้แกจะสูญเสียมันไปและขอให้แก ไม่มีทาง ได้พบกับความสำเร็จในชีวิตอีกต่อไป
ก็เพราะอย่างนั้นแหละ ฉันถึงต้องใช้คนอื่นไงล่ะ แค่นี้เธอยังไม่เข้าใจเหรอ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ถึงตอนที่
เชียร์บินนึก
เอ้ย
หลังจากนี้ผมต้องหายตัวไหมอะ
ฉันรอ ใช่
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ได้ไหนนะ
เออ ไม่ร่างกายฉัน เออก็ต้องพูดกินเลย มันว่าอะไรกัน
หายไปในพริบตาเดียวเลย สุดยอดเลยนะ
อ่ารู้สึกดีจริงๆเลยนะ ไม่เคยรู้สึกมีพลังเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย
ให้ไปตามภารกิจใช่ไหม
ว่าแต่นะ ท่านจะเอายังไงต่อล่ะ
ให้ไป
ก็จริงๆมันก็มีอีกอย่างหนึ่งนะที่พวกข้าอยากพวกข้า ที่ข้าอยากได้จากเจ้านะ
ว่าฉันจะรอดทำไมสุดท้ายข้าก็ต้องตายอยู่ดีหรือไงกันนะ ฮะ ไอ้เทพนี่มันอะไรกันนะเนี่ย มันต่ำต้อยสิ้นดีเลยนะ ถ้าเป็นข้าที่มีพลังเต็มที่คงฆ่ามันได้ไม่ยาก แต่ว่า ฉันต้องทำเพื่อเอ็กซ์ ต้องอย่าทำให้ใครต้องบาดเจ็บมากกว่านี้ โดยเฉพาะเจ้าใจนั่นนะ เอาล่ะ ตอนนี้หมดเวลาของข้าแล้ว ข้าต้องสลับตัวกลับคืนแล้วล่ะ งั้นขอบคุณที่ให้ใช้ร่างนะ แล้วก็ ลาก่อน
อืม ตื่นแล้วเหรอ
นี่ข้ายังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ย
อืม
ไม่สิ
อืม
ข้าอยู่ในร่างนี้อีกเหรอเนี่ย
เอ๊ะ ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
นี่มันก็ตั้ง150 ปีแล้วนี่นะ ทำไมข้ายัง คงอยู่ที่นี่ ข้าควรจะออกจากร่างนี้ไปได้
เอ๊ะ อะไรนะ
หรือว่า นี่
อืม
เจ้า ทำไมเจ้าถึงไม่
เอ๊ะ
งั้นเหรอ
เออเป็นอะไรหรือเปล่า ให้ฉันรักษานายอีกไหม
ไม่ต้องห่วงหรอก ยังไงฉันก็อีกไม่นานแล้วล่ะ แต่ก่อนที่ฉันจะไป
เอ๊ะ
ฉันมีเรื่องเล่าอยากจะเล่าให้เธอฟังสักเรื่องหนึ่งนะ
เรื่องอะไรนะเหรอ
เป็นเรื่องราวของ เด็กหนุ่ม มนุษย์หมาป่าคนหนึ่ง เขาได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเหมือนกับคนทั่วไป อยู่กับครอบครัวของเขา อยู่กับเพื่อนของเขา อยู่มาวันหนึ่ง ได้เกิดเหตุร้าย ที่ทำให้เพื่อนของเขานั้นต้องหายตัวไป โดยคาดว่าเสียชีวิตไปแล้ว ตัวเขาที่โศกเศร้าเสียใจกับ เรื่องราวนั้นจึงได้ หนีออกมาจากที่นั่น แต่ระหว่างที่หนีออกมา ก็ได้เกิดเหตุร้าย ตัวเขานั้นได้ประสบอุบัติเหตุ ที่ทำให้ถึงแก่ชีพ แต่ก่อนที่ตัวเขานั้นจะหมด ชีวิตลง ก็ได้มีตัวตนหนึ่ง จุติลงมาในร่างของเด็กหนุ่มคนนั้น โดยยื่นข้อเสนอว่า ข้าจะต่อชีวิตให้กับเจ้า แลกกับการที่ข้าจะต้องอยู่ในร่างเจ้า เป็นเวลา150 ปี มันดูเป็นข้อเสนอที่บ้ามากเลยใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่เด็กหนุ่มคนนั้นก็ยอมรับมัน ได้ยอมให้ตัวตนนั้นอยู่ในร่างเขามา ตลอดเวลา150 ปี และตอนนี้มันหมดเวลาไปแล้วล่ะ
เอ๊ะ แล้วเด็กหนุ่มคนนั้นล่ะ
เด็กหนุ่มคนนั้นก็ยังอยู่ในร่างของเขา แต่ไม่สามารถควบคุมร่างได้ ต้องคอยมองดูสิ่งที่เกิดขึ้น ผ่านการควบคุมของ ตัวตนนั้นน่ะ
งั้นเหรอ อืม
แล้วเธอคิดว่าเรื่องราวนี้มันเป็นของใครกันล่ะ
นายไง ใช่ไหมล่ะ
รู้ดีจังเลยนะ เอาล่ะ นี่ก็ครบ150
ก็
ปีแล้ว หมดพันธสัญญาของฉันกับนายแล้ว X
เอ๊ะ ชื่อนั้น
ด้วยนามแห่งข้า ฟื้นคืนชีพ ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับ โชคชะตาเอ๋ยจงนำพา ความเป็นจริง ชีวิต ความรู้สึก ความรัก สู่การรังสรรค์
เอ๊ะ
ข้าทั้งจริงข้ากลับมาแล้ว ทีนี้ก็ ทำพิธีกันดีกว่านะ
เอ๊ะเดี๋ยวสิ
มีอะไรเหรอ
ร่างจริง จริงๆใช่ไหม
<laughs> ข้าล้อเล่นมันก็เป็นแค่ร่างที่ข้ายืมมาอีกทีนึง แต่ว่าเป็นร่างที่ข้าใช้พลังได้เต็มที่ยังไงล่ะ
เออ งั้นเหรอ อืม
เอาล่ะ เราดวงดาราเอ๋ย พาข้ากลับได้แล้ว และพาเจ้านั่นมาแทน
บ้าแล้วเนี่ย เออ นี่เป็นมือหรือเปล่านะ
นี่มัน ที่นี่มัน ที่ไหน อ๋อใช่
เออ
ข้ากลับมาแล้ว แล้วก็ เซกะ
เอ๊ะ
มันเป็นเวลาที่ยาวนานมากเลยนะ ที่เราไม่ได้เจอกันน่ะ ฉันคิดว่าเธอตายไปแล้วซะอีก
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่านาย
ใช่ ฉันเอง
ไอ้บ้าเอ้ย แกหายไปไหนวะ
<laughs> ในที่สุดก็ได้เจอแล้ว
ไอ้บ้าเอ้ย ในที่สุด เราก็เจอกันสักที ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอก ตัวฉันต่างหากที่ต้องขอโทษเธอนะ ที่หนีออกมาอย่างนั้น แล้วก็โดนสรุปไปว่าเธอน่ะตายไปแล้ว
นายไม่ได้ผิดเลยเป็นฉันเองแหละ ขอโทษนะ
<laughs> เอาล่ะ ขอบคุณนะ ซิล เอาล่ะ งั้นเราก็ไปกันดีกว่า
อืมรู้แล้วล่ะนะ
เอาล่ะ ก็ต้องจบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของซิลซิลซินในจักรวาล Osiris high School ต้องขออภัยมากจริงๆที่ไม่ได้อัดคลิปไว้มาก เดี๋ยวจะซีซั่น2เนี่ย ผมจะอัดคลิปไว้เยอะๆเลยแล้วก็เอามาลงนะ เพราะว่าซีซั่นนี้รู้สึกว่าจะลงน้อยไปหน่อย เดี๋ยวซีซั่นหน้าจะแก้ตัวใหม่ให้ลงเยอะกว่าเดิม ส่วนซีซั่นหน้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันได้ แต่ขอติด spoil ไว้ก่อนนะว่าซีซั่น2เนี่ย มันจะไม่เป็นเนื้อเรื่องที่ต่อจากเดิม มันจะไม่ใช่แนวโรงเรียนแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้เห็นตัวละครซีลซินแล้วก็เอ็กแล้ว แต่ว่าซีลซินเนี่ยอาจจะมีโผล่ปรากฏออกมาบ้างนิดหน่อยโผล่มาน้อย ส่วนตัวละครในซีซั่นหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงก็รอรับชมได้เลย งั้นเรื่องราวในวันนี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ซีซั่นหน้านะครับ See you again and goodbye.